สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ช่วงเย็นเดี๋ยวเราจะไปเก็บฟักกัน แต่ตอนนี้ผมแวะมาหาพ่อตาก่อน จะมาเอาฟักทองนะครับ ฟักทองแกปลูกเอาไว้ นี่ก็เป็นสวนมะเขือนะครับ ทางฝั่งนู้นก็เป็นใบแมงลัก โอ้โหปลูกเพียบเลย เอามารีเอากระสอบใส่พ่อดิ
เออฟักทองพ่อมันเท่ว่ะ
โอ้นี่ไง เอาใส่กระสอบดิหมดยังอะพ่อฟักทองอะ รอ โอเค
ไปแล้วจะไปเอาฟัก
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวขอเก็บฟักทองกันครับ
เอาไว้เนี่ยเดี๋ยวก้อนตอน เก็บฟักทอง พรุ่งนี้ไปขายฟักทองเด้อ
เมื่อกี้เก็บฟักทองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งเพื่อจะเก็บฟักต่อ ตอนนี้น้องมานพก็รออยู่ที่ไร่แล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ไร่ฟักอีกจุดหนึ่งที่พ่อตาปลูกเอาไว้นะครับโอ้โหขยันปลูกมาก <laughs> ครับ แล้วก็ราคาก็ดีว่ามารีราคาช่วงนี้ดี
20
ฟักอะ
ฮะ
ฟักอะ
10 บาท
ฟัก10 บาท แล้วฟักทองก็20โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ไร่ฟักกันเลยครับ
ฟักนี่ฟักยอด
โอเคทุกคนตอนนี้ผมถึงที่ไร่ฟักกันนะดูมันแต่งตัว <laughs> ดู
นี่มันไปฉีดวัคซีนแบบนี้
ดูมันแต่งตัว ใส่เสื้ออะไร
มันไปฉีดวัคซีนอย่างนี้แหละ มันไปอ่ะ มันไปเจาะคนก็เต็มมันไปแบบนี้แหละ
ใส่เสื้อไม่ได้อายเขาเลยนะอะไรมาตั้งแต่บ่าย 3ได้แค่เนี้ยเดี๋ยวตอนนี้ก็คือที่ไร่เนี่ยจะมีปลูกมะม่วงหิมพานต์นะครับ แล้วก็ไอ้ตามร่องมะม่วงหิมพานต์เนี่ยเราก็จะปลูกฟักเอาไว้เนี่ยครับ ก็เนี่ยปลูกในช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงไร่ตรงเนี้ยมันจะไม่มีน้ำประปาหรือว่าน้ำภูเขานะเราจะใช้อาศัยพวกน้ำฝนเอา เพราะนั้นก็จะปลูกได้ปีละครั้งนะครับ นี่ ลูกกำลังอ่อนๆเลย ก็จะดูรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าที่มันผ่านมาฝนมันค่อนข้างที่จะตกหนัก แล้วก็วัชพืชพวกหญ้ามันขึ้นคุมไปหมดแล้ว หมดยัง หมดยังอะนบ หมดยัง เดี๋ยวเราจะไปดูคนเก็บฟักก่อน เนี่ย
เฮ้ย
ดูมันเอาชุดดูมันเอาชุด <laughs> เก็บฟักมา ใส่เสื้อเก็บฟักโอ้โห
ไม่ได้นัดกันเลยว่ามาใส่เก็บฟักเนี่ยดูดิชุดเนี่ยโอ้โห
มาตั้งแต่กี่โมง
บ่าย 2กว่าแล้วคน
บ่าย 2 โมงอันนี้5 โมงเย็นแล้วมึงยังไม่เสร็จอีก
ยังครับ เก็บไปทำใจไปนะไม่เลยมันเยอะ
ที่ตรงนี้นี่ประมาณสักกี่ไร่นบ
25 ไร่
25 ไร่นะครับเนี่ยดูวิวดิทุกคน
สวยมาก
ไกลๆตรงนู้นนะครับก็เป็นวัดท่าขนุนจะมี พระพุทธรูปแล้วก็เจดีย์อยู่บนยอดเขานะครับ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้เรามาดูเก็บฟักก่อน
ไปดิ มึงมีข้างขวาแล้วมึงตัว
โอ้โหแมงห้อยขึ้นมันต้นไม้ด้วยฟักดูดิ
เฮียที่ไม่เอาถุงเท้าบูทมาต้องแบ่งกันใส่เพื่อนกัน
มะม่วงหิมพานต์พ่อมันต้นเบลเลอร์เลยวะ
เออดิโคตรตก
เนาะ ไม่เจอนานต้นเบลเลอร์เลย
ทุเรียนไม่รอดหรอก ฟักเลยแบบเนี้ยจะสวยไหม
เนี่ยครับ ดูดิมันไปเรื่อยไงพวกนี้มันก็จะเลื้อยไปตามพื้นแล้วก็เลื้อยขึ้นต้นไม้ไปเรื่อยไง
ดูดิ นี่ครับทุกคน
เนี่ยครับดูดิโหลูกเบลเลอร์เลย
เนี่ยสวยจัดนะ
ไหนไซส์ไหนที่มันกำลังพอดีที่
นี่แหละไซส์เนี่ยสวย
ประมาณนี้ไหมไซส์เล็กนี้ไหม
อ่อนๆเนี่ยค่ะเอา
ไหนไหมพี่ดูเนี่ยครับ
เดี๋ยว
นี่เห็นไหม
จะไปให้ถั่วไปให้ฟักจะไป
เนี่ยก็ลูกประมาณนี้นะครับกำลังขายดีเพราะว่าเขาไปต้มเอาไปต้มใช่ไหมต้มจืดนะ
ไปนะ ต้มจืดได้เลยนะ
นี่อร่อยนี่ โอ้โห ไปใส่ขึ้นรถก่อน เอาใส่มา
ตอนนี้คนตอนนี้ก็เก็บใส่ครับ ใหญ่มากครับทุกคน
ดูมันใส่เสื้อมาดิโอ้โห ไม่มีความพร้อมเลยโอ้โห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  สไปซ์น้ำเปล่า น้ำเปล่า ถ้าดูดิรองเท้ามันก็ใส่ดูดิรองเท้าบูทข้างอีแตะข้าง คิดจะได้ไงวะเอาถ่ายมาถ่ายมาจะได้ยก
แล้วก็จะ เพื่อนยกไป ไป
ครับทุกคนตอนนี้ฟักเราก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก็เก็บไม่หมดหรอกครับเพราะว่ามันก็ยังมีที่ยังเก็บไม่ได้ไงลูกมันยังอ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวมาสักวันสองวันก็จะมาเก็บต่อแล้วทีนี้วันนี้เราเก็บเอาแค่นี้นะครับนี่อุ้ย หัวทางมัน เดี๋ยวเราจะแวะ ซื้อน้ำกินกันก่อนนะครับโอ้โหเมื่อกี้เก็บก็ น้ำก็ไม่ได้เตรียมไป
ลงแล้ว มันจะนั่งหน้าหรือว่า เอาไปห้องก่อน เปิดประตู อ่ะ
เปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดให้หน่อยกินด้วยเหรอ งานไม่ได้ทำกินด้วยเหรอวะ
หมดเหงื่อหมดแรงไปเยอะเหลือเกินกินก่อน
งานไม่ได้ทำกินด้วย
มึงไปวิ่งมาแล้วหมดเลย เอามันจะเอาคุณ เอากับซอนกู
เออพรุ่งนี้ไอ้วันนู้นน่ะ
เอาไปเอาฟักทองด้วยไหม
ฟักทองพ่อมันก็ภาษาญี่ปุ่นอีกแล้วเหนื่อยใจวะ
นี่ เอาไป
ฟักกูก็เหนื่อยใจแล้ว
มีสักปล่อยด้วย
เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับภารกิจ หลังจากที่ผมไปเก็บฟักทองแล้วก็ไปเก็บฟักต่อนะครับ ตอนนี้เราก็เอาฟักมาให้ที่บ้านป้ามาลีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ว้า โอ้ย อุ้ย ขา ขา โอเคครับทุกคนก็สำหรับภารกิจในวันนี้เราก็เก็บฟักแล้วก็ฟักทองเมื่อกี้ไปเก็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะไปลงไว้ที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวจะไปล้างไปเช็ดให้เรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะไปขายที่ตลาดต่อ สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวที่ไร่นะครับ ก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปทำอะไรยังไงก็ลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วเจ็บตูดหมดแล้ว สวัสดีครับ